สิงโต เอา เอา ขายแล้ว
ใส่ยูช่วย
พลอยใส่หน่อยพลอยใส่หน่อย
ไม่ได้ใส่ยู
พลอยใส่เลย อ๋ออ๋อ มันมี ฟัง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 ดูอย่าร้องสิลูก
มาหาลุงมาหาลุง
น้อง
ลุงจะให้ค่ะมา
พี่ร้องแล้วพี่ร้องแล้ว
ไม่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 
เป็นสาวแล้วนะใส่ชุดเนี้ย โอ้ย
เพชรเฉียหน่อย
เราใส่ไหมยายเดี๋ยวยายใส่ให้แป๊บนึง เดี๋ยวยาย วางอันนี้ก่อนแป๊บ มาหน้ามา เดี๋ยวได้เอายายใส่ตาก่อนเออนั่นไง
เฉียเนี่ย
ไหน ไหน ว้าว ไปลงไปข้างล่าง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 ไปไล่เลยไล่คนเลยไป ไล่เลย พลอยอยู่ไหน พลอยมาดึงไม่เห็นไหมเห็นไหมยายเอาดึงตาลงให้มาเอาดึงหน้ากากลงมานิดนึงไม่ใช่ โอเคโอเคเอาดึงลงมาอีกอ่าแหละ <laughs> ไม่ไม่มันเห็นตาเดียวมาให้ยายเอาตาลงให้อ่านี่นี่อย่างงี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปนี่
นี่ไงนี่ไงก็เห็นแล้วไง กินข้าวแล้วค่ะ ยายสีนวลกำลังรับชมป้าหน่อยสวัสดีค่ะ อ๋อ no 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 ผีหลอก
เฮ้ย วัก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 
ผีหลอก ผีผีหลอกผีหลอกเพชรแล้ว จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดแล้วก็จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด
ว้าย เอาเอาให้พลอยใส่ด้วยเอาให้พลอยใส่ด้วยอ่ะ เอาพลอยใส่ทีนี้เอาพลอยมาใส่เร็วๆ โอ้ย
ระวังนะคะ
พลอยใส่ค่ะเอานั่งเที่ยงๆค่ะ
ระวังนะคะกระโดด โดดลงอ่ะล่ะเวลากระโดดน่ะนะ
เห็นหุ้งไหมคะ
เห็นห้องไหม
ตาอยู่ไหนเออไป ฆ่าใคร
ว้าว
ว้าว
แมวเหรอ แมวพลอย
ฆ่ามันเร็ว
ฮะ
ฆ่ามันครับโอ้เข้าบ้าน
มื้อเช้านี่ มื้อเช้านี่กะละมังอันหนีบมือเพิ่น อัน ให้ก็เลยว่ามันอะไรเพชร อันเนี่ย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 กะละมังเนี่ยมันก็เลยไปเลยบอกว่ามามายายเป่าให้ พอเป่าให้แล้วแล้ววะ พลอยได้วะตีมันเลยตีใครตีกะละมังมาสิ
เดี๋ยวตัวนี้น่ากลัว เออ
เอาใหม่
เอาใหม่ หนูเพิ่งเล่นข้างนอกเสร็จเล่นอาบน้ำข้างนอก เข้าไปเห็นสุดว่ายน้ำอยู่ในหันได้ว่าใส่หน่อยไปเล่นทะเลหน่อย พี่น้องเจ้า ดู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  ดูดูดูเป็นสาวไว้พวกเจ้าอ่ะคนคน สาวบอคนอ่ะ โอ้อะไรล่ะลูกโอ้ยล้มเลยเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหคิดแตกแป๊ด <laughs> คิดแตกแป๊ดว้ายคิดแตกแป๊ด เอออย่าโอ้เสือขาดโอ้ยขาดแล้วขาดแล้วเอามือออกน้องเพชรเอามือออกพี่พลอยอย่าไปโอ้ยอย่าไปกำลัดมันไปล่ะเนาะ พี่พลอยวางก่อนมึงถึงจะออกได้พี่พลอยวางก่อน โอ้ยเนาะ ก็มีสองอันอยู่เด้แต่ว่าหางไปใส่บวชหนึ่ง ยายเราเก็บใส่หมองถุงไว้บุ แมวแมว ไม่เอานะไม่เอานะเครื่องนี้ไม่ให้นะ
ถ่ายรูปเขียก่อน
ไม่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 ต้องถ่ายโทรศัพท์ยายเต็มเพราะพวกเจ้านั่นแหละเบิ้งเบิ้งเบิ้งอย่าไป เฮ้ย ไม่ มันจะตกลงมาใส่หัวยายเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งไหมเดี๋ยวเอาไม้เรียวก่อน ถ้าพูดไม่ฟังเจอไม้เรียวไหม
ขอโทษ
ค่ะนั่นแหละจะเจออย่างนั้นแหละ น้องเพชรต้องมีขอโทษจ้า โอ้ย
ใส่แล้วมึงโทนี่
มีเสียงเฮ้ยพ่อม เออ เออเออโฟเนี่ยเออ เออใช่
ใส่ขึ้นเลยไม่ ขึ้นเลย
เพชรขึ้นเลยเพชรเพชรเพชรขึ้นเลยเขาบอกเพชรขึ้นเลย เพชรขึ้นไปข้างบน หนาวหนาวทำไมกอดน้องเลยน้องหนาวแล้วน้องหนาวอีกแล้วเอากอดกอดหน่อยกอดหน่อยโอ้ เฮ้ยกอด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  อย่ากัด รู้ทันกันได้ทุกคน ติดติดติด
ถ้าทำเราจะเขียนหน่อย
เอา เอาใส่เสือหน่อยเอออย่าหยับอย่าหยับอย่ายันอย่านั้นอย่างนั้นโอ้ไอ้นั่นไงเสืออยู่ข้างหน้านั่น นั่นเนอะ นู่น ออกมา โอ้แลบลิ้นแล้วน่ะ
หายนะหายแล้วหายแล้ว
เออหายแล้ว
หายแล้วเสือ
เออเสือหายแล้ว
เสือหาย หนาวจ้า
หนาวหนาวอีกแล้วหนาวอีกแล้ว กอดกอดกอด อ่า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  ใครใครอ้าปากบีบจมูกเลยนะ
อยาก
อืม
หนาวหนาว
หนาวหนาวโอ้ยหนาวโอ้ยหนาวจังโอ้ยหนาวเหรอ หนาวหนาวนะยายกอด อืมหอมจังเลยเอาลูกเสือเห็นไหมลูกเสือไหม ไงแม่เสือกับพ่อเสือ แม่เสือกับพ่อเสือแล้วก็มีลูกเสือ นั่นน่ะเห็นไหมรักกันเห็นไหมนั่นไหมล่ะเสือรักกันเห็นไหม นั่นไง ทีนี้เสือผู้ตัวพ่อออกมาเดินหาแล้ว เฮ้ยออกมาเดินหาลูกแล้วลูกค่อยไปไหนโอ้ยลูกเล่นน้ำไง ลูกเล่นน้ำอยู่
น้องพี่
เฮ้ยเอาเพชรน้องพลอยเล่นน้ำเหมือนเสือไหมเอาเล่นสิ อ่านั่นแหละนั่นแหละ
เอา
ยังไงเล่นน้ำเลย
น้องพี่ทำ
ทำอะไรอ่ะลูก เฮ้ย เพชรหรือพลอย พลอยหรือเพชร อืมเอาใส่เลยลูกเอาใส่ไว้เก็บไว้โอ้เก่งมากเลยว้าวน้องเพชรเก่งจังเลยพี่พลอยปรบมือให้น้องเพชรหน่อยปรบมือให้น้องเพชรหน่อยลูกน้องเพชรใส่แล้วเนี่ย แล้วแล้วปรบมือให้หน่อย นั่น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  ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม ฮึด ฮึดโอเคยังไม่หมดลูกยังไม่หมดอึ๊บ อึ๊บ หมดแล้วปรบมือหน่อยพี่พลอย ไม่เอาของแม่ค่ะอย่าเล่นค่ะ อ้าวอย่าเล่นนะคะอย่าเล่นของแม่นะ ค่ะเอาเก็บไว้ค่ะเอาเก็บไว้ของแม่รู้อยู่ว่าของแม่ขอบคุณค่ะแต่ว่าให้แม่นะเอาไปเก็บไว้ เอาไปเก็บไว้ของแม่
ทำยังไงจ๊ะ
นะ
ทำยังไงจ๊ะ
โอ้ยไม่ได้แล้วไม่เอาแล้วตอนนี้ดื้อแล้วไม่เอาค่ะเก็บเลยค่ะเก็บเอาเก็บลงมาค่ะเก็บลงมาเก็บลงมาค่ะไม่เอาค่ะไม่เอาอ่ะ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 เนี่ย แมงวันตัวนี้ไม่ออก ไม่ออกไม่ออกเหรอ